สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เกิดวันพุธนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพุธกลางวันหรือว่าพุธกลางคืนก็ตาม ขอรวมอยู่ในคลิปนี้นะคะ ขอให้พี่น้องทุกคนกัลยาณมิตรทุกคนหรือ เอฟ ซี ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญมั่งคั่งร่ำรวย คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ Happy New Year นะคะ ที่สำคัญดูแลตัวเองดีๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโควิดเนาะ โอเค นี่จะเป็น general reading นะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ เป็นดวงรวมทั่วไปนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัว หมอโบงดรับดูดวงส่วนตัวนะคะ ยังไม่ได้มีกำหนด ถ้ามีแล้วจะแจ้งนะคะ ขอบคุณสำหรับท่านที่ทักมานะ โอเค มาดูว่าชาววันพุธจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ข่าวดีอะไรรอคอยคุณอยู่ในต้นปีก็คือตั้งแต่มกราเป็นต้นไปเลยนะ ว้าว ขึ้นมาเป็นเก้าเหรียญนะคะ Page of Swords King of Wands Six of Pentacles The World Hermit King of Swords The Death Ace of Cup Ace of Cup Six of Cup หนึ่ง สอง สาม โอเคค่ะ เดือนนี้นะคะ ในเดือนมกราคม ชาววันพุธน่าจะไปเกี่ยวข้องกับการใช้ความคิดการตัดสินใจ หรือว่าเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ มันมีความสมดุลบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ หรือว่าคุณได้แก้ไขบางสิ่งบางอย่างนะคะ การกลับไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือเกี่ยวกับการได้รับความช่วยเหลือเกิดขึ้นนะคะ จากเดือนที่แล้วรวมถึงเดือนนี้ด้วยนะ ชาววันพุธ เหมือนคุณกำลังเริ่มต้นบางอย่างจบแล้วก็เริ่มต้นบางอย่างนะคะ ในเดือนมกราคมนะ ถือว่าเป็นการแบบ kick off หรือว่าการเริ่มต้นปีที่ดีมากเหมือนกันนะ กำลังเริ่มต้นบางอย่าง จบแล้วก็เริ่มต้น แสดงว่าอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการงานด้วยแหละ ความสัมพันธ์ด้วยแหละ หรือว่าเหตุการณ์นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนาะ อ่าแต่ก็จะมีข่าวดีเข้ามาอยู่นะคะ กำลังจะมีข่าวดีเข้ามา ไพ่เก้าเหรียญเป็นไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ เก้าเหรียญนี้ดีนะ เป็นความสุขนะคะ ในเดือนมกราคมของชาววันพุธ Compassion นะคะ พระตรีมูรติ พระตรีมูรตินะคะ โอเค ขอดู Heart Oracle เสริมก่อน กำลังน่าจะเพิ่งได้เริ่มต้นการงานแหละนะคะบางท่านนะนะ การจบแล้วก็การเริ่มต้นเกี่ยวกับหน้าที่การงานเกิดขึ้นด้วย Master Red Steering Bun โอเค อ่ะ บางคนก็ไปเกี่ยวข้องกับทางไกลต่างประเทศนะคะ เป็นช่วงเวลาที่แบบคุณจะได้เจอคำตอบกับบางสิ่งที่คุณค้นหาด้วยนะคะ ในเดือนนี้ไม่รู้ว่าคุณค้นหาคำตอบอะไร แต่คุณอาจจะได้แบบกูรูหรือว่าผู้ที่เข้ามาแนะนำแนวทางให้คุณนะคะ เออ ในเดือนมกราคมนี้นะคะ เรื่องงานดีนะ ในเรื่องของหน้าที่การงานก็คือดีมากๆเลยนะคะ บางคนน่ะถ้ารอคอยงานหรือว่าออกจากงานมาแล้วเนี่ย เป็น เป็นเดือนที่คุณก็มีเกณฑ์ที่จะแบบว่าไปหางานค้นหางานแบบ ไปสมัครงานอาจจะมีแบบการได้เริ่มต้นหรือว่ามีความช่วยเหลือนะคะ จาก การได้รับการเกื้อกูลจากเพื่อนเก่าก็ได้นะ หรืองานที่ไปทำหรือกำลังจะได้เป็นงานเก่าๆที่คุณเคยคุ้นเคยดี มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมันทำให้เรารู้สึกว่าเหนื่อยนะคะ บางคนน่ะ จบเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นนะคะ ไม่มีใครชอบ <laughs> หมอบอกก็ไม่ชอบนะ อันนี้ก็กำลังจะย้ายบ้านเหมือนกัน ก็เป็นเหนื่อยๆ แต่ว่าเฮ้ยพอมันมาถึงจุดหนึ่งที่เราต้องทำเราก็ต้องทำแล้วก็ accept แล้วก็ยอมรับมันนะคะ อ่ะการงานนะคะ บางคนอาจจะมีการเริ่มต้นโครงการโปรเจกต์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าจบจุดหนึ่งไปเริ่มต้นอีกจุดหนึ่งอย่างเงี้ย คุณกำลังหาข้อมูลเสริม แต่งานของคุณไปได้ด้วยดีนะคะ King เอ่อ Queen of Wands เป็นคนที่สามารถที่จะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ดี โดยเฉพาะเกี่ยวกับธุรกิจนะคะ หรือว่าหน้าที่การงานก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะ ไม่ได้มีปัญหา ถ้ามีปัญหาอาจจะเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับในลักษณะของความเบื่อของเราที่มันมีภายในใจของคุณน่ะนะคะ แต่ได้รับการช่วยเหลือจากลูกน้องบริวารหรือว่าจากผู้ใหญ่ได้นะคะ Completion มากับ The World อันนี้เป็นไพ่ที่ออกมาในทางลักษณะเดียวกันนะคะ สิ่งที่คุณทำจะประสบความสำเร็จอย่างมาก ถ้าคุณกำลังจะเริ่มต้นโครงการหรือว่าจบโครงการ สิ่งที่ทำ มัน มันสมบูรณ์แบบ มันออกมาในทิศทางที่ดีมากๆ การเปลี่ยนแปลงนี้ก็จะเริ่มต้นนะคะ ไปในทิศทางที่ดีเช่นกัน เนาะบางคนอาจจะได้ไปเรียนเสริมนะคะ เทคคอร์สระยะสั้น เทคคอร์สระยะยาว ก็เป็น ช่วงเวลาที่ดีเหมือนกันนะ ในเดือนเริ่มต้นของเดือนมกราคม นะคะ คุณอาจจะได้ครูบาอาจารย์ที่ดี หรือว่าการเข้าไปสู่ศาสตร์บางสิ่งบางอย่างที่คุณน่าสนใจลี้ลับลึกลับก็ได้นะคะ เอาล่ะ แต่ในถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะ ก็เป็นเดือนที่ดีเหมือนกัน เพราะได้เก้าเหรียญนะคะ ไพ่เก้าเหรียญนี้เป็นไพ่ที่ดีมากในเรื่องของความสุข นะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ ความสุขหรอ การเงินหรอ หรือว่าความสะดวกสบายของชีวิตอย่างนี้นะคะ อืม ชาววันพุธ เจ้าชะตาจะมีความสำเร็จนะคะ ในเรื่องโดยเฉพาะการงาน คุณอาจจะประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างมาแล้วนะคะ แต่เดือนนี้คุณจะรู้สึกสบายใจขึ้น มีความสุขสบายขึ้น หรือมีความมั่นคงขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ เออ แล้วก็ไม่ใช่แค่แบบความพึงพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีนะ แต่มันรายล้อมไปด้วยความสุขนะคะ ในเรื่องทรัพย์สินเนี่ยก็มีมาเข้ามามากได้เช่นกันนะคะ ในเดือนนี้ อืม แต่ความสุขที่สำคัญของคุณในเดือนนี้คือความสุขทางด้านจิตใจนะคะ หรืออาจหมายถึงการเป็นอิสระนะคะ อิสระจากอะไร ไม่ต้องพึ่งพาใคร ช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ หรือว่าอิสระในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะ ก็มันจะ balance ขึ้น มันจะ flow ขึ้นไปอย่างเงี้ยเนาะ มาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรบ้างนะคะ สำหรับชาววันพุธทั้งพุธกลางวันพุธกลางคืนนะคะ พระตรีมูรตินะคะ ก็จะเป็นสัญญาสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์แบบนะคะ การทำสิ่งใดก็ตามนะคะ ที่แบบ ที่ลงมือทำหรือทำมาแล้วอย่างเงี้ยจะประสบความสำเร็จนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็จะสมปรารถนานะคะ นี่คือพระตรีมูรตินะคะ แล้วก็การศึกษาน้องๆนักศึกษามีไพ่แห่งการศึกษาเกิดขึ้นอยู่นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีมากนะคะ ถ้าคุณจะศึกษาอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นแบบเป็นนักเรียนหรือไม่นักเรียนก็ตาม ถ้าจะศึกษาอะไรก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีเข้าได้แบบถ่องแท้อย่างลึกนะคะ มีความคืบหน้าก้าวหน้าดีในเรื่องของการศึกษานะ แล้วก็การงานนะคะ หน้าที่การงานเนี่ยจะมีความมั่นคงขึ้นอย่างมากนะคะ บางคนรอคอยรอคอยอะไรการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ เป็นเป็นช่วงเวลาที่ดีของคุณนะคะ งานคุณจะบรรลุเป้าหมาย แล้วก็มีคนน่ะมีคนสนับสนุนนะคะ มีคนสนับสนุนแล้วก็เกิดความสำเร็จนะคะ มีความสมหวัง การเปลี่ยนแปลงมันโยกย้ายก็จริง หรือว่าบางคนโยกย้ายแผนก โยกย้ายที่ทำงาน หรือว่าเปลี่ยนงานน่ะ ลักษณะอาชีพเนี่ยในช่วงนี้นะคะ บางคนก็อาจจะทำธุรกิจส่วนตัว หรือว่าธุรกิจครอบครัวอย่างนี้ก็ได้นะคะ บางคนก็นู่นเลยไปไกลเกี่ยวกับงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศอย่างเงี้ย หรือนำเข้าส่งออกการท่องเที่ยวการโรงแรมอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็นช่วงที่มันเพอร์เฟกต์หรือการเปลี่ยนแปลงที่ดีของคุณน่ะนะคะ อะไรก็ตามนะคะ ดังนั้นการงานถือว่ารุ่งเรืองดีนะคะ ประสบความสำเร็จ ส่วนในเรื่องของเงินนะคะ จะมีความสุขมากขึ้นในการแบบ <laughs> ผ่อนคลายนะคะ อยากซื้ออะไรก็ได้ซื้อ หรือว่าซื้อของที่มันเป็นแบบสปอยตัวเอง หรือเขาเรียกว่ามีอิสรภาพในเรื่องของการใช้เงินนะคะ มีความร่ำรวย การลงทุน การขยับขยาย ไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศก็ตาม มันไหลลื่นนะคะ มันจะสิ่งที่คุณทำไปมันจะให้ มันจะตอบแทนที่ มันจะให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่านะคะ ถามว่าเดือนนี้มีโชคลาภไหม พระตรีมูรติบอกว่ามีโชคอยู่นะ มีโชคลาภอยู่นะคะ มีโชคลาภ หรือมีข่าวดีเข้ามานะคะ ในเดือนนี้ ถ้าเป็นความรัก ความรักก็จะได้เจอคนที่เหมาะสมแหละนะคะ ได้เจอคู่ที่เหมาะสมทางด้านความรู้ฐานะการงานเหมือนกิ่งทองใบหยกนะคะ หรือการคบหาดูใจกันมานานแล้วอย่างเงี้ยจะสร้างความมั่นคงให้กับความรักที่สมบูรณ์แบบหรือจบลงด้วยการแต่งงานจดทะเบียนก็ได้ หรือบางคนมีปัญหาอยู่หย่าได้หย่าร้างได้สำเร็จนะคะ ถ้าใครที่มีคดีในเรื่องของการหย่าร้าง แต่พวกคุณจบกันด้วยด้วยดีนะ เป็นเพื่อนกันได้ มันมีหลายกรณีนะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัว อันนี้มันเป็น general reading ดวงโดยรวมนะคะ อ่าขอเปิดไพ่ความรัก สุขภาพแข็งแรงดีนะคะ จะรู้สึกว่ามี energy มากขึ้น มีพลังมากขึ้นนะคะ แล้วก็การเดินทางอาจจะได้ไปเกี่ยวกับการแบบพักผ่อนหย่อนใจอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็รวมถึงต่างประเทศด้วยนะคะ เราไม่รู้ว่าสถานการณ์โควิดเป็นยังไงเนาะ ข่าวดีจะมีเข้ามาเร็วๆนี้ ขอดูว่าความรักเป็นยังไง Follow your heart นะคะ Lonely ทำตามหัวใจของตัวเองนะ คุณอาจจะตัดสินใจเอาความ เอาความแบบชัดเจน เอาความถูกต้องมาตัดสินใจก็มีบางคนเกี่ยวกับความรักนะคะ บางคนมีก็เหมือนไม่มี อืม เหงา หรือบางคนก็โสดมาได้นานแล้วอย่างเงี้ย เอาละค่ะ ถ้าความรักที่ไม่ดีจบได้นะคะ คุณจะเป็นอิสระ ถามว่ามีใครเข้ามาไหม คนโสดมีคนเข้ามา คนถูกใจที่ ที่เหมาะสมกับคุณทุกๆด้านเลยนะคะ อย่าลืมคำว่าเหมาะสมก็เราเป็นยังไงเราก็ได้อย่างนั้น ดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามานะคะ คำแนะนำนะคะ คำแนะนำในเดือนนี้ก็ อาจจะต้องพักผ่อนนะคะ เยียวยาบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ควรจะทำหรือควรที่จะแก้ไขก่อนหน้านี้ถ้าคุณมีปัญหาอะไรมานะคะ แต่ก็เป็นช่วงที่ดีมากถ้าคุณจะเป็นนายของตัวเองนะคะ หรือว่าเข้าไปสู่ในเรื่องของการศึกษาปรัชญา อ่า หรือว่า กฎของแรงดึงดูด ธรรมชาติ ศาสนาหรือเทวสถานอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เออ ก็จะเหมือนแบบ มีความเป็นแบบ Master ขึ้นนะคะ มีความเป็นผู้นำมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของการงานคุณจะเหมือนแบบ เติบโตขึ้นอย่างเงี้ยทางด้านจิตวิญญาณนะคะ เหมือนเราจะเห็นทางของเรา คุณกำลังตามหาแสงสว่างของชีวิตนะคะ คุณกำลังจะเจอแสงแสงนั้น อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แบบส่องทางหรือว่า guideline แนวทางให้ให้เรา นะคะ สปิริตของคุณทำงานดีมากในเรื่องของการแบบ ชี้นำแนวแนวทางให้คุณได้แบบ ไปหาข้อมูลคุณจะได้ข้อมูลนะคะ หรือทำสิ่งใดอย่างเงี้ย มันเหมือนมีอะไรตอบกลับ เข้ามาหาเรานะคะ ในสิ่งที่เราต้องการค้นหานะ เอาล่ะ มีอะไรอีกวันที่ดีของคุณนะคะ วันที่ดีของคุณในเดือนนี้ วันเสาร์นะคะ วันเสาร์แล้วก็วันจันทร์นะคะ มีวันเสาร์แล้วก็วันจันทร์นะ อืม โชคลาภพอมีบ้างนะคะ แต่ก็ ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยจะต้องเสี่ยงอย่างนั้นอย่างนี้นะ คือมีมีบ้างหรือว่ามีข่าวดีเข้ามานั่นแหละ เอ่อ เลขที่เป็นเลขมงคลประจำเดือนนี้อ่าหรือว่าแบบเออจะไปจอดรถ หรือว่าอยู่ในช่องที่เท่าไหร่ ไม่ได้แบบว่าเป็นเลขที่คุณต้องไปซื้อหวยนะ หมายถึงว่าเลขมงคลประจำเดือนนะคะ อ่าก็จะมี หนึ่ง มีเลขเจ็ดนะคะ มีเลขเจ็ดมีเลขสี่ เลขหนึ่งค่ะ เลขเจ็ดเลขสี่เลขหนึ่งนะคะ สิ่งที่ควรทำเสริมก็ช่วยเหลือเกื้อกูลใครสักคนหนึ่งที่มาขอความช่วยเหลือหรือว่าปรึกษาหารือคุณนะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นดูแลคนในครอบครัวที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ ในเดือนนี้นะ อืม ปล่อยนกก็ได้นะคะ ปล่อยนกหรือว่า เอาดอกไม้ขึ้นแจกันนะคะ เอาดอกไม้หรือว่าถวายดอกไม้สดก็ได้นะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ในเดือนนี้นะ สำหรับชาววันพุธทุกคนนะคะ เลิฟเลิฟค่ะ